เอวไม่ดีเลยอ่ะเอวไม่ดีเลยแม่งขึ้นแน่
ตายแล้ว อันนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
นอน
นอนทำอะไรครับ
เบื่อ
เฟือกันเหรอครับอยากเหรอ ในห้องครับในห้องในห้อง
เงียนค่ะ คลิปกูหลุดออกไปก็จะว่าอีนี่มันเงียบนะนี่มันอีเล็กอีกแล้ว
ดังอีก
มึงพี่น้องอีเนสไงเฮ้ยกูว่าหน้าเหมือนมึงนะเว้ย
น้องน้ำค่ะไม่ใช่น้องเนทค่ะ
น้ำอะไรวะ
น้ำเบ้า
น้ำแบง ไอสัตว์นี่แม่งสัก
คุยเลย
หัวมันตัวโคตรจ่อยเลยเนาะ
อันนี้ทำอะไรครับ
ดูคลิปโป๊ค่ะ
อายนี่อายที่กับกูอีกนั่งดูคลิปโป๊
โอ้นั่งดูคลิปน้องเนสเหรอครับกำลังดังเลย โอ้
ผมไม่ได้ดูผมยังคุยแข็งเลยนะ
หัวมันจ่อยเนาะเหมือนติดยาเลย
บองตอง
บอกตรงอะไรครับ
แต่ละคนแม่งไม่เหมือนกัน
ยังเหรอ
คนเดียวกันลองดูรอยสักตรงนี้
อันนี้พูดถึงเรื่องอะไรครับ
คลิปน้องเนท
อ๋อ คุณมีความคิดเห็นยังไงครับ
ไม่รู้จะอธิบายไง
คุณมีความคิดเห็นยังไงกับน้องเนสครับ
ฟินเวอร์
ฮะ
ฟินเวอร์
ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราถ่ายคลิปต่อไป